สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Viangping Channel ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ที่เป็นบทสวดที่พระมหากษัตริย์ไทยใช้แต่โบราณนานมา คาถาบทนี้จะเป็นอย่างไรเชิญมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Viangping Channel กันด้วยนะคะ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านี้คือสุดยอดพระคาถาที่หลวงปู่เอี่ยมถวายแก่รัชกาลที่ห้า เมื่อครั้งเสด็จประพาสยุโรป ว่ากันว่าพระคาถาบทนี้คุณวิเศษยิ่งนัก เจรจาสิ่งใดสำเร็จ สมหวังทั้งโภคทรัพย์ วาสนา บารมี และเมตตา พระมหากษัตริย์แต่เก่าก่อนสมัยอยุธยา ทรงใช้ประจำทุกพระองค์ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า หรือที่รู้จักกันในชื่อคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ย อันเป็นคาถาเสกหญ้าให้หมากิน บทสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ คำแปลคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้ว จงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ประดับด้วยมงกุฎทิพย์ และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเถิด อุปเทในการใช้พระคาถา ภาวนาทุกวันมิตกนรก เสกน้ำล้างหน้าทุกวันกันโรคภัยไข้เจ็บคุณใส่ทั้งมวล ถ้าจะให้มีตบะเดชะ ให้ภาวนาทุกวัน เกิดสง่าราศีเป็นที่เมตตาแก่คนทั้งหลาย ให้ภาวนาแล้วแผ่เมตตาให้คนทั้งปวง ใครคิดร้ายก็ต้องมีอันเป็นไป ถ้าปรารถนาสิ่งใด ให้ภาวนาคาถานี้ สิบแปด คาบ หรือ สิบแปด ครั้ง เป็นไปได้ดังใจ ถ้าจะให้เป็นมหาจังงัง ให้ภาวนาคาถานี้ แปด คาบ เป็นมหาจังงันแล ถ้าจะให้เป็นมหาละลวย ให้ภาวนา เก้า คาบ ถ้าช้างม้าวัวควาย สัตว์ที่ดุร้ายทั้งหลาย ให้เสกหญ้า เสกของให้มันกิน กลับใจอ่อน รักเรา ถ้าพูดพรายมันเข้าอยู่คน เสกข้าวให้มันกิน ถ้าปรารถนาจะเสียงเพราะให้เสกสีผึ้งสีปากเสกหมากเข้าไป เทศนาสวดร้องเป็นที่พอใจคนทั้งหลาย ให้เสกแป้งผัดหน้า เสกมงกุฎรัดเกล้า เป็นสง่าราศี ใครเห็น ใครรักทุกคน อันหนึ่งให้เอาใบลานหรือกระดาษว่าวมาลงคาถานี้ ทำเป็นมงคลเสกด้วยตัวเอง สารพัดกันศาสตราอาวุธทั้งหลายเป็นวิเศษนัก พระคาถาบทนี้พระมหากษัตริย์แต่เก่าก่อนทรงใช้ประจำทุกพระองค์ อันหนึ่งพระคาถานี้ใช้สำหรับภาวนาสักการะ ซึ่งพระบรมธาตุ พระพุทธปฏิมา พระเจดีย์สิ้นทั้งปวง แต่โบราณมากำหนดเอาพระคาถานี้ใช้อัญเชิญพระบรมธาตุเสด็จโดยปาฏิหาริย์แล เคล็ดในการสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า หลักในการว่าคาถาให้มีความศักดิ์สิทธิ์นั้น มีพื้นฐานจากจิตเป็นสำคัญ หากจิตมีสมาธิสูง ตั้งมั่นคาถาก็ยิ่งทรงความศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นระหว่างที่ว่าคาถาให้จับลมหายใจสบายๆ พร้อมกับการภาวนาคาถาบทนี้ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ท่านใช้คาถาบทนี้โดยมีนิมิตกำกับคาถา โดยทรงพุทธนิมิตไว้ดังนี้ โดยตั้งกำลังใจว่าเราขอกราบอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้า เสด็จประทับเหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้า เพื่อปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้าด้วยเถิด อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ เมื่อว่าคาถาจบคาบที่หนึ่ง ก็กำหนดอาราธนาพุทธนิมิตอยู่เบื้องหน้าของศีรษะของเรา และส่งพุทธนิมิตนี้เอาไว้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่สอง ก็กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์หนึ่ง อยู่เบื้องขวาของศีรษะของเรา และทรงพุทธนิมิตทั้งหมดเอาไว้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตาโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่สาม ก็กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์ อยู่ด้านหลังของศีรษะเรา และทรงพุทธนิมิตเอาไว้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตาโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่สี่ ก็กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์อยู่ด้านซ้าย และทรงพุทธนิมิตเอาไว้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่ห้า ก็กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์ อยู่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือของศีรษะเรา และทรงพุทธนิมิตเอาไว้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่หก ก็กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์ อยู่ด้านตะวันออกเฉียงใต้ของศีรษะเรา และทรงพุทธนิมิตเอาไว้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่เจ็ด ก็กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์ อยู่ด้านตะวันตกเฉียงใต้ของศีรษะเรา และทรงพุทธนิมิตเอาไว้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่แปด ก็กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์ อยู่ด้านตะวันตกเฉียงเหนือของศีรษะเรา และทรงพุทธนิมิตเอาไว้ทั้งแปดพระองค์ เรียงวนรอบศีรษะของเรา อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ว่าคาถาจบที่เก้า กำหนดพุทธนิมิต พระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ เสด็จประทับกึ่งกลางศีรษะเป็นยอดมงกุฎ เปล่งประกายพฤกษ์ทุกๆพระองค์ เป็นมงกุฎเพชรพระพุทธเจ้าทั้งเก้าพระองค์ บนเศียรเกล้าของเรา เมื่อทำได้แล้วจะเข้าใจได้ทันทีว่า คาถานี้ทำไมจึงมีชื่อว่า คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า และให้ส่งมงกุฎพระพุทธเจ้านี้เอาไว้ตลอดเวลา เป็นการทรงอารมณ์ในพุทธานุสตกรรมฐาน นอกจากนี้ยังมีเคล็ดวิธีใช้คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เพื่อให้เกิดผลในด้านต่างๆ ตามที่โบราณอาจารย์ท่านเคยใช้มา โดยผู้สวดปรารถนาใช้พระคาถาในด้านทางไหน ก็ให้ตั้งความปรารถนาในด้านนั้นๆ พร้อมเคล็ดการสวดเพื่อให้เกิดอานุภาพในแต่ละด้าน หากปรารถนาใช้คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เพื่อป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ ให้บริกรรมคาถาเสกลงในมะกรูดและส้มป่อยใส่ในน้ำมนต์ หากปรารถนาใช้คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เพื่อสะเดาะเคราะห์ให้ภาวนาทุกๆวัน หากปรารถนาใช้คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เพื่อป้องกันคุณไสยมนต์ดำอาถรรพ์ร้าย ให้ภาวนาในทุกๆวัน หากปรารถนาใช้คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าให้มีตบะเดชะ เปี่ยมไปด้วยอำนาจให้ภาวนาในทุกๆวัน หากปรารถนาใช้คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เพื่อให้มีอำนาจด้านเมตตามหานิยมแก่ตนเอง ก็ให้ภาวนาคาถาพร้อมๆไปกับการแผ่เมตตา หากปรารถนาให้เป็นมหาจังงัง ต้องสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า แปดจบ หากปรารถนาสิ่งใดก็ตาม ให้ตั้งความปรารถนานั้นไว้อย่างแน่วแน่ แล้วภาวนาคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า สิบแปด จบ หากปรารถนาให้เป็นมหาละลวย ให้ภาวนาคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เก้า จบ หากมีผีร้ายเข้าสิงสู่ผู้ใด ท่านว่าให้บริกรรมคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า แล้วเสกลงในข้าวให้คนที่ถูกผีเข้ากิน แล้วผีจะออกจากร่าง หากต้องการให้สัตว์ที่พยศหรือดุร้าย ใจอ่อน หรือเชื่องต่อเรา ท่านว่าให้บริกรรมคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า แล้วเสกใส่หญ้าให้สัตว์ตัวนั้นกิน หากต้องการให้เสียงไพเราะ ให้บริกรรมคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เสกขี้ผึ้งทาปาก หากปรารถนาใช้คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เพื่อป้องกันศาสตราวุธ ให้บริกรรมคาถาแล้วเสกด้านคล้องคอ หากมีคนที่คิดไม่ดีต่อเรา ให้ภาวนาทุกๆวัน แล้วคนที่คิดไม่ดีก็จะแพ้ภัยตนเองในที่สุด ซึ่งสิ่งสำคัญของการใช้คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า หรือคาถาอื่นๆก็ตาม คือการตั้งจิตตั้งความปรารถนาให้แน่วแน่ ว่าปรารถนาจะใช้คาถาเพื่อการใด แล้วจึงสวดบริกรรมตามเคล็ดที่โบราณอาจารย์ท่านให้ไว้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องนี้ หากชอบเรื่องเล่าธรรมะ พุทธศาสนา พระป่า หรือพระธุดงค์ อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกันนะคะ